สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน อ่าคราวที่แล้วนะคะ ก็เราพูดถึงเรื่องเปิ้ลมาพูดถึงเรื่อง อ่าความรักตัวเองนะคะ ก็เรียนรักตัวเองก่อนจึงรักผู้อื่นเป็นนะคะ จึงสร้างสุขได้นะคะ จากหัวข้อคราวที่แล้วแล้วก็เนื้อหา มีเพื่อนๆที่รับชมไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิป แล้วก็มีคอมเมนต์มาด้วย บอกว่าให้ทำต่อไปนะคะ แล้วก็ มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ได้ บอกว่าอยากฟังเรื่อง เหมือนตั้งคำถามนะคะว่า ความเป็นไปได้ไหมที่ความรัก แล้วไม่มีไม่ไม่เป็นทุกข์อะค่ะ ก็คือมีความรักโดยไม่ทุกข์อะ อ่าได้ไหมอย่างนี้นะคะเปิ้ลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้นะคะ ก็เลยอ่าตั้งใจโอเควันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะทำคลิปตอบคำถามนี้นะคะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ได้รับชม ก็เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้หัวข้อก็คือ รักอย่างไร ไม่ให้ทุกข์นะคะ หรือให้ทุกข์น้อยที่สุดค่ะ ก็ หลายๆคนมีความรักนะคะ ก็ มีความทุกข์ติดตามมาเป็นระยะระยะเป็นช่วงๆนะคะเปิ้ลก็เป็นคนหนึ่งที่มีความรัก อ่า ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบแฟน ที่เป็นความรักแบบผู้หญิงชาย หรือว่าความรักที่เรามีต่อเพื่อนเพื่อร่วมงาน คนในองค์กร ลูกน้องเจ้านาย หรือว่าความรักที่เรามีต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าคนในครอบครัว หรือความรัก ที่เรามีต่อสิ่งของที่เรารักเราชอบเราหวงแหนนะคะ ก็ อ่าเราก็ได้ประสบการณ์ความทุกข์ความสุขกับสิ่งเหล่านั้นมามากมายนะคะ ทีนี้คำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากก็ขอบคุณคนถามนะคะทำให้เปิ้ลมีหัวข้อ ที่มาพูดในวันนี้นะคะ ในมุมมองของเปิ้ลนะคะ ก็ความรักเนี่ยกับความทุกข์เนี่ยเป็นคนละเรื่องคนละสิ่งกันนะคะ แต่ว่ามันมีผล มันมีผลสืบเนื่องกันได้ นะคะ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะความรักทำให้เกิดความทุกข์ ความรักคือความทุกข์ อันอันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้อง ต้องเคลียร์ก่อนว่าความรักก็คือความรัก ความทุกข์ก็คือความทุกข์ ไอสิ่งที่เป็นขบวนการหรือ process ทำให้เกิดผลลัพธ์เป็นความทุกข์เนี่ย มีมีหลายสาเหตุก่อนหน้าที่มันจะกลายเป็นความทุกข์นะคะ ความทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุ อาจจะเกิดเพราะความเกลียดก็ได้อาจจะเกิดเพราะความ คาดหวังอาจจะเกิดเพราะ ความที่เรา ประสบพบเจอสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังมาก่อนก็ได้หรือว่าความเกิดจากความแบบ ความโศกเศร้าเสียใจของคนอื่นทำให้เราทุกข์ไปด้วยเพราะเกิดเพราะความเป็นห่วงเป็นใยต่อผู้คนความสงสารหรืออะไรก็ตาม มันมันเป็นคนละสิ่งกันนะคะเรื่องเหล่านี้แต่ว่ามันเป็นผลพ่วงสืบทำให้เกิดความทุกข์ได้ แต่ว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์แบบใกล้ชิดอย่างนี้แต่ว่าคนที่รักมักจะทุกข์เร็วเพราะว่ามันมีความรุนแรง ของ ของความของความรักอยู่ <laughs> ความรักเนี่ยมันมีพลังมันมีพลัง สูงซึ่งเราสามารถเอาพลังตรงเนี้ย ไปเป็นแรงขับเคลื่อนสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆได้ทำในสิ่งที่ดีที่เป็นความเจริญก้าวหน้าให้กับชีวิตเราชีวิตครอบครัวหรือว่าให้กับคู่รักให้กับคนรักและตัวเราเองเนี่ยมันเป็นพลังขับเคลื่อนโลกใบนี้ <laughs> ให้เจริญเติบโตให้งดงามขึ้นได้ แต่ว่า มันทำให้เกิดความทุกข์ได้ไง คือ ในมุมมองของที่คนมักจะพูดกันว่าที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์อันนี้นะคะ ความจริงแล้วไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยในมุมมองเปิ้ลคือทุกที่ก็มีความรักอยู่แล้วแล้วทุกที่ก็มีความทุกข์ทุกที่ก็มีความสุขทุกที่ก็มีความชิงชังเป็นเรื่องธรรมดาทุกที่ก็มีทุกสิ่ง <laughs> นะคะไม่ใช่ว่าที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์คนคนละเรื่องเลยค่ะแต่ว่ามันมีความเชื่อมโยงกันวิธีการที่เราจะทำให้ความรักของเราไม่เป็นพิษหรือไม่เป็นทุกข์อันนี้น่าจะเข้าสู่คำถามเจตนารมณ์ที่เพื่อนตั้งคำถามมานะคะ ก็คือว่าทำยังไงไม่ให้ความรักเนี่ย มันเป็นเหตุแห่งทุกข์นะคะ ทีนี้มันก็จะมีวิธีที่เปิ้ล อ่าประสบการณ์แล้วเปิ้ล พิจารณาแล้วเปิ้ลใช้วิธีนี้มันทำให้ความทุกข์เนี่ยเบาบางลงแล้วก็สั้นลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเบาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เราต้องแยกว่าความรัก ความคาดหวัง ความพอใจ นะคะแยกเป็นสามอย่างนะคะ ก็คือ ถ้าเรารัก แล้วเรามีความคาดหวังเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ ไม่ไม่ผิดนะคะมีความคาดหวัง แต่ เรา อย่าไปทำให้ความคาดหวังของเราเนี่ยเกิดความไม่พอใจ นะคะถ้าเกิดเราได้ดังหวังเราพอใจใช่ไหมคะอันนั้นไม่มีปัญหาเราไม่ต้องมาแก้ปัญหาตรงนี้แต่ว่าถ้าเรารักแล้วเราคาดหวังแล้วเรา ไม่ได้ดังหวังเราเกิดความไม่พอใจใช่ไหมคะเราเปลี่ยนตรงนี้ค่ะเปลี่ยนตรงนี้เป็นความพอใจ ทำได้ไหมคะถ้าทำได้ปุ๊บ ความสุขก็จะเกิดขึ้น ในทุกสถานการณ์หรือถ้ามีความทุกข์พอเราพลิกตรงนี้ปุ๊บ ไม่พอใจเราพอใจ <laughs> ตรงนี้ค่ะมันจะช่วยให้เราไวขึ้นในการเบาเบาความทุกข์ความมึนเนี้ยมันก็จะแค่มึนๆแล้วเราก็อาจจะแบบเสียใจนิดๆหน่อยๆพอเราได้สติเออเราไม่พอใจกับมันเราพอใจ <laughs> เราพอใจขึ้นมาปุ๊บเราก็จะไม่ไม่ทุกข์แล้วอันนี้เพื่อนๆพอจะเข้าใจไว้เพื่อนจะบรรยายบรรยาย ให้บรรยายให้ชัดเจนกว่านี้นะคะก็คือ ถ้าเรามีความรักมันติดตามมาด้วยความคาดหวัง พอเราคาดหวังความคาดหวังมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนที่รักในสิ่งใดหรือรักกับใครเนี่ยย่อมมีความคาดหวังตามมามันเป็นเรื่องธรรมชาติต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติมันไม่ผิด แต่พอเราหวังแล้วเราไม่ได้ดังหวังเนี่ย แล้วเราไปทุกข์เพราะว่าเราไม่ได้ดังหวังเนี่ยเราไม่ได้ทุกข์เพราะความรัก เราทุกข์เพราะว่าเราไม่พอใจที่เราไม่ได้ดังหวัง เราแก้แค่ตรงนี้ เราเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเป็นเราพอใจไม่ได้ก็ดีแล้ว <laughs> แค่ตรงนี้เราก็จะ มีความสุขขึ้นมาหรือมีสติขึ้นมาเราก็เปิดโอกาสความคิดของตัวเองให้มองสิ่งต่างๆว่ามันมีข้อดียังไงมันโชคดียังไงนะที่เราไม่ได้สิ่งนั้น เออมันดีมันมีโอกาสอะไรแฝงมาในนั้นนะเออ มันก็จะกลายเป็นสิ่งดีๆได้นะคะเราก็จะไม่ทุกข์ หรือเราจะทุกข์แค่แป๊บเดียวตอนที่เรายังคิดไม่ออก <laughs> ตอนที่เรายังจมอยู่นิดเดียวว่าเราไม่พอใจนะเราอยากได้เราเราอยากพอใจเราอยากได้ดังหวังแล้วเราไม่ได้ก็ทุกข์ตรงนั้นนะคะหน่อยเดียวยิ่งคิดได้เร็วว่าเฮ้ยไม่พอใจเราพอใจก็ได้ <laughs> อย่างนี้นะคะพอเราพอใจก็ได้เราพอใจกับอะไรก็ได้ อ่ะเรารักเราหวัง เราหวังได้แต่เราไม่ได้ยึดติดกับความหวังนั้นว่าต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นถ้าหวังแล้วเป็นอย่างอื่นเราก็ว่าเออมันก็ดี <laughs> มันก็ดีไปอีกแบบนึงนะอย่างเงี้ยค่ะ ความทุกข์มันก็จะ มาลายหายไปวึ้ง <laughs> อย่างนี้ได้ไหมคะเปิ้ลตอบอย่างนี้นะคะ อืม ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆลองคอมเมนต์มานะคะว่า อ่าได้ผลไม่ได้ผลลองลองไปประยุกต์ใช้ดูนะคะถ้า